สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนเจอเบิง เซียนของผู้ใดกะ ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายแรงสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาที่ไปดูอะไรนะครับ หวยล็อกมีที่มานะครับ หวยล็อกมีที่มานะครับอันนี้ เป็นหวยของเซียนล็อกมีที่มานะครับ เอ่อเอามาให้ อาจารย์นครเพ็ญลงหลายงวดแล้วครับแล้วก็ คือว่า งดไปนะครับ แล้วก็เอามาเขาไม่นะครับ อันนี้ก็เข้าทุกงวดนะครับจะมาบนมาล่างนะครับเด้อ หวย อยู่ในนี่ครับจะมาบนได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็อาจารย์นครเพ็ญก็บ่สามารถที่จะจับให้ได้นะครับแต่เพิ่นก็บอกมาอยู่ หวยตัวที่น่าจะมานะครับ ล็อกมีที่มานะครับ เพิ่นให้มาห้าห้า ห้าหกห้าเก้าห้าสองนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์สองนะครับ สามห้าสามหกสามเก้าสามสองนะครับ ล็อกมีที่มา เพิ่นก็เอามาให้ หวยที่น่าจะมานะครับก็คือ สามห้า สามหก ศูนย์ห้า ศูนย์หก ห้าหก ห้าตัวนะครับ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับห้าตัวนะครับ หรือว่า จะมักนอกเหนือจากเพิ่นที่มักมาให้กะ แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็คือ เพิ่นฝากมาแบบนั้นนะครับ ขอแจ้งข่าวนะครับอ่านที่ว่าสิไป เอา หวยกับพระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นต้องการ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้เพิ่นติดนิมนต์นะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะมาเมื่อใดเพิ่นจะ บอกอาจารย์นครเพ็ญเข้าไปนะครับตอนนี้กำลังเพิ่นติดนิมนต์อยู่นะครับเพราะเพิ่นเป็น อาจารย์ทางอื่นนะครับมาอยู่วัดมาจำพรรษานะครับแต่เพิ่นกลับมาอยู่นะครับก่อนหวยออกแน่นอนนะครับ รอติดตาม ชมกันนะครับ เอาอันนี้ก็เป็นของล็อกมีที่มานะครับ ล็อกมีที่มา หรือว่าสิมักนอกเหนือจากเพิ่น นั่นไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นอาจารย์นครเพ็ญเป็นหวยของอาจารย์นครเพ็ญจะมีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีสี่ตัวนะครับ ของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ เอาเป็นไร เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ของช่อง อาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มีหวยลาว แล้วก็สูตรหวยไทยนะครับ ช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับกะ บางเทื่อกะเอา สูตรของอาจารย์นครเพ็ญเขาบางเทื่อกะ เอาหวยของอาจารย์ต่างๆเขานะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เอาท้ายนี้กะ อาจารย์นครเพ็ญกะขอกราบสวัสดีครับ